สนามนี้ของทีมอะไรเริ่ม
นี่อะไรวะมาดริดป่ะ
ไม่ใช่
อาริอันอารีนาไบเยิร์น
ถูกต้อง
เป็นโดมอะ
เป็นโดม
มันคุ้นหน่อยอย่าคุ้นจัดเลย ให้โอลด์แทรฟฟอร์ดป่ะ
ถูกต้อง
แรฟฟอร์ด
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อันนี้อะไรวะ
ใช่บอกว่ามันสีน้ำเงินอะสแตมฟอร์ดบริดจ์เหรอ
ไม่ใช่
เป็นอะไรสีน้ำเงินยูลีกไง
ลีกดังอยู่ห้าลีกใหญ่แหละ
ช่วยได้เยอะมาก
อืม
ร้อยทีมอ่ะห้าลีกใหญ่มึงอ่ะไม่มันไม่มันไม่น่าใช่มาดริดกับบาร์ซ่าใช่ไหมไม่คุ้นเลย
ไม่มี ไม่
เพราะกูจำคัมนูไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้คัมนูมันทำใหม่
หรือจะหรือว่าใช่มึงลองยัดดูเลย
เออคัมนูเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงไม่ใช่ ปารีสเลยว่ะ
เออเออ
แต่กูไม่รู้ชื่อสนามมันนะ
อะไร ปาร์เดอะแปงอะไรสักอย่างอะ
ถูกต้องตอนนี้ถูกต้อง
ใช่ไหม มีเหรอวะ
ไอ้นั่นอะของอินเตอร์อะ
ที่ว่า
ของอินเตอร์เอซีอะอะไรวะ
<laughs> ตาเลเลอร์
เออซานซีโร่
ก็
ผมเพิ่งสร้างด้วย
คัมนูปะเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> มึงสร้างอะ
อ๋อเพิ่งสร้างใช่ไหม
ไม่รู้สร้างปีไหนด้วยอ้าวเอาแล้ว
จะตั้งไว้แล้วเสร็จนานแล้วแหละ
แทนที่ให้มันมีหญ้ามีอะไรหน่อย
ไม่แต่มันมันมันเป็นโดมอย่างงี้ไม่มันปิดหลังคาได้วะใช่ซานดิเอโก้เบอร์บิววะ
ถูกต้อง
เออ
เออมาดริด
เพราะว่าตอนตอนตอนปิดหลังคาไงตอนเชือดอาร์นอนอะแต่โดนโดนเฉย
อ่าที่ อันไอข้อแรกที่กูตอบไปเนี่ยเพราะกูเห็นมัน
ปิดหลังคาใช่ปะ
มีเออมีหลังคาอันไหนมีหลังคากูใส่เบอร์ ดับเบิลยู ก่อนเลย
เออ